กรมอุตุเตือน สิบสอง จังหวัด กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า โดยลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังปานกลาง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง รวมถึงอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไปอีก หนึ่งถึงสอง วัน ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆเป็นบางส่วน อากาศเย็นในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วน อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมาก มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ